สวัสดีครับ พบกับลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อากาศตอนเย็นๆนะครับ ขอบคุณศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเฮียจาง ที่ช่วยโปรโมทเพจให้นะครับผม ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ
เราไปดูโทรศัพท์เด้อ นั่งกัน นั่งรถแขนขาโอเคค่ะเดี๋ยวมีโอกาสรู้จักมากไม่กว่านี้นะคะ อยากรู้จักมากกว่านี้
นั่นครับเฮียช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ
นะคะลมลมแรงๆนะคะ
งานสร้างบ้าน
โปรไฟล์เดียวกันโปรไฟล์เดียวกันกับ
เนียบมากๆครับ
YouTube นะคะ
สนใจก็ติดต่อได้
Facebook ก็นางลมๆแรงๆนะคะ ลมๆนิ่งๆอย่างนั้นเลยนะคะ เข้าไปขอเป็นเพื่อนกันเลย น่ารักสุดๆ
นี่ครับน้องนาย
สวัสดีครับ
ชาแนลสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องนาย
นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ชาแนล
นาย Channel ไม่
อะไร นาย
ฮะ
นั่นก็มาทำไรกัน
เจ้าตัวฝากลุงเดียเนี่ย
ผมไม่ได้ถ่าย
คนติดตามเธอเยอะกว่าลุงเดียนะเธอ
<laughs>
เดี๋ยว
จะ
ก็มาทำไรกันนั่นเต็มไปหมด
เดี๋ยวถ่ายคลิปไหมคลิปคลิปไหม
สาวๆ
ซุ่มนี่โอ้ยังกันโอเคค่ะโอเค
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
บ่มีบ่มีหมองให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ
น้องนายบอกว่าบ่มีหยังบ่มีหยังให้ทายสิอุ้มบักดุกดิกไปไปทายหมองอื่นเป็นตัวประกัน
ผมสิลักพาตัวดุกดิกเนี่ยล่ะพี่น้อง
เอาไปเป็นตัวประกัน
เอาไปเป็นตัวประกันครับ
อุ้มไปเลยแต่ต้องเอามาขึ้นนะ
อืมเดี๋ยวจะเอามาส่งมาดุกดิก
เอาดูสิเป็นตัวประกันค่ะ
มาดุกดิกเป็นตัวประกันครับแสดงว่าขับรถขูดกัน
อืมสงสัยขับรถเชี่ยวกันครับ อ๋อ ได้ยินว่า เอฟ ซี เอฟ ซี น้องครับ เอฟ ซี น้องนะครับ มาขอถ่ายรูปบ้าน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับมาขอถ่ายรูปบ้าน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับมา ก็ชมถ่ายรูปบ้านนะครับ ดุกดิกจัดเลย อืม ใครมาดุกดิกอืม เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงมาดุกดิก ไม่ต้องเอา เสียงดัง นะ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงครับมาข้อเยี่ยมชมบานก็ได้รู้ นะครับ คนรักน้องมากมายครับน้องอุ๋งอิง มีแต่คนรักน้องครับ มีแต่คนรักน้อง